ณ บ้านไม้เล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ครอบครัวนี้อยู่กันสามคน โดยมีป้าแจ่มวัยห้าสิบปี และมีลูกสาวชื่อว่าจูน ในวัยยี่สิบสามปี เธอเพิ่งแต่งงานกับภพในวัยสามสิบ และทั้งสองคนก็อยู่บ้านหลังนี้ เมื่อก่อนนั้นทั้งจูนและภพทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แต่เนื่องด้วยว่าแม่แจ่มไม่สบาย เธอจึงได้ขอร้องให้ลูกสาวมาอยู่ที่นี่ ในเมื่อว่าแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็ช่วยกันหา และทำอะไรอยู่ที่นี่ ก็จะสามารถอยู่ได้ คงจะไม่ลำบาก จูนเองเมื่อเห็นผู้เป็นแม่อายุเยอะมากแล้ว เธอเองจึงได้พูดคุยและตกลงกับสามีว่า เธออยากจะกลับมาอยู่ที่บ้าน และอยากจะชวนให้ภพนั้นมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งภพเองก็ไม่ได้ติดขัดอะไร เมื่อจูนบอกว่าให้มาอยู่บ้านหลังนี้ เขาก็ได้ตามใจเมียทุกอย่าง ภพผู้เป็นลูกเขย ซึ่งได้เห็นผู้เป็นแม่ยายครั้งแรกเมื่อครั้งที่แต่งงาน และตอนนี้ก็ได้มาอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน แม่ยายของเขานั้นถึงแม้ว่าจะอายุห้าสิบปีก็ตาม แต่ด้วยความที่เธอดูแลรูปร่างดี และประกอบกับตอนนี้เธอเป็นโสด สามีของเธอนั้นได้จากเธอไปเมื่อสองปีก่อน จึงทำให้เธอเนื้อตัวหอม ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ หนุ่มบ้านใกล้เรือนเคียง หรือต่างอำเภอ ต่างก็แวะเวียนทำความรู้จักกับเธอ แต่เธอเองก็ยังไม่ตกลงปลงใจคบหากับใคร เพราะเธอไม่อยากจะมีพันธะ และอีกอย่างเธอก็คงจะถึงจุดอิ่มตัวในการใช้ชีวิตคู่แล้ว เธออยู่คนเดียวแบบนี้ เธอสบายใจมากกว่า เมื่อครั้งที่อดีตสามีของเธอ ตอนที่เธออยู่ด้วยกัน ทำให้เธอนั้นมีความรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ โดยความที่ประสบการณ์ชีวิตคู่ของเธอนั้นไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ เธอเองจึงไม่อยากจะมีชีวิตคู่เป็นครั้งที่สอง เรียกง่ายๆก็คือเธอไม่ยอมเปิดใจ ซึ่งภพมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เป็นครั้งแรก เขาเองก็ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงกัน เพราะเขายังไม่เคยคุ้นเคยและคุ้นชินกับผู้เป็นแม่ยายเลย จนกระทั่งอยู่ร่วมกันเป็นเดือน ความใกล้ชิดเริ่มที่จะสนิทสนมกันมากขึ้น ทั้งลูกเขยและแม่ยาย เริ่มที่จะเข้ากันได้ดี ผู้เป็นลูกสาวอย่างจูน เมื่อเห็นทั้งสองคนเข้ากันแล้ว คนกลางอย่างเธอนั้นก็มีความสุข เมื่อเห็นทั้งผู้เป็นแม่และผู้เป็นสามีเข้ากันได้ดี ตอนนี้ครอบครัวของเธอนั้นประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนหลัก ทำไร่ทำนาและทำสวน โชคดีมากที่แถวนี้อุดมสมบูรณ์ มีน้ำใช้ตลอดปี และดินก็อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็งอกงามไปหมด และที่สำคัญ พ่อของจูนนั้นมีสมบัติมากมายเอาไว้ให้พวกเธอก่อนที่เขาจะจากไป จูนเป็นลูกสาวคนเดียว สมบัติทุกอย่างนั้นก็เป็นของเธอหมด ก็ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าพวกเขานั้นจะบริหารกันยังไง ด้วยความที่จูนเป็นคนสมัยใหม่และทันต่อเหตุการณ์ เก่งในด้านเทคโนโลยี เธอเองศึกษาค้นคว้าความรู้ทุกๆอย่าง เพื่อที่จะนำมาต่อยอดในสวนของเธอ ส่วนภพเองเป็นสามีที่ดีมาก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีความรู้ทางด้านนี้สักเท่าไหร่ แต่เขาเองก็สามารถช่วยในด้านแรง ภพ ลงทุน ออกแรง โดยที่ไม่เคยปริปากบ่นแม้แต่สักคำเดียว เมื่อเวลาผ่านพ้นไปเป็นปี ทั้งสามคนก็ช่วยกันทำมาหากิน และประสบผลสำเร็จ ผลผลิตต่างๆ จูนเป็นคนนำเสนอ ขายผ่านช่องทางออนไลน์ในโซเชียลต่างๆ โดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง จึงทำให้ครอบครัวของเธอนั้น ได้รับรายได้จากส่วนนี้เต็มๆ ในมื้อเย็นในครั้งนี้ทั้งสามคนก็นั่งทานข้าวกัน และพูดคุยกันตามปกติ นี่ ผลผลิตของครอบครัวเราปีนี้เป็นที่น่าพอใจมากนะ รายได้ก็ดีด้วย แม่ต้องขอบใจจูนมากนะ ที่จูนเป็นคนนำเสนอ และขายในช่องทางผ่านทางออนไลน์ ถ้าเกิดว่าไม่มีจูน แม่เองก็ไม่รู้ว่าจะบริหารยังไง ก็ทำแบบเดิมๆซ้ำๆซับซาก ผ่านพ่อค้าคนกลาง ชาวไร่ชาวสวนอย่างเรา หักลบต้นทุนออกแล้ว มันก็คงเหลือแค่นิดหน่อย แต่นี่เรารับกันเต็มๆ อ๋อแม่คะ พอดีว่าจูนจะไม่อยู่วันพรุ่งนี้ พอดีว่าหนูได้รับเชิญเป็นวิทยากร อยู่ที่เชียงใหม่เป็นระยะเวลาห้าวัน ยังไงหนูก็ขอให้แม่ช่วยดูแลพี่ภพหน่อยนะคะ อ้าว แล้วภพไม่ได้ไปด้วยหรอ ไม่ได้ไปค่ะ งานนี้พอดีว่าเป็นงานส่วนรวม และหนูก็มีคนมารับด้วยค่ะ ให้พี่ภพอยู่ดูแลสวนที่นี่ล่ะค่ะ ช่วยแม่ แม่ทำคนเดียวคงไม่ไหว ได้จ้ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวแม่จะดูแลสามีของเธอให้เอง และหลังจากนั้น พอรุ่งเช้า จูนก็ได้เดินทางออกไปทำงาน โดยทิ้งให้ลูกเขยและแม่ยายอยู่ที่บ้านหลังนี้ ตามลำพังกันสองคน ภพเองเมื่อผู้เป็นภรรยาไม่อยู่ เขาเองก็เกิดความรู้สึกเหงาขึ้นมาทันที เพราะตั้งแต่แต่งงานมา ภพไม่เคยห่างภรรยาแม้แต่สักวันเดียว เขาก็คงไม่คุ้นชิน ค่ำคืนนี้เขาต้องนอนคนเดียว พอถึงเวลาช่วงดึก เขากลับนอนไม่หลับกระสับกระส่ายไปมา รู้สึกกระวนกระวายใจยังไงก็ไม่รู้ ภพจึงได้ลุกขึ้นมา และลงไปอาบน้ำ ห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง ซึ่งปรากฏว่า เขากำลังเห็นแม่ยายกำลังทำอะไรอยู่ในครัว เขาเอง ก็ยืนมองอยู่สักพัก ดูทีท่าว่าแม่ยายทำอะไร โดยที่ไม่ให้แม่ยายรู้สึกตัว แต่ในมือแม่ยายนั้น เขาเห็นว่าเป็นแตงกวาลูกพอดีเหมาะกับมือของแม่ยาย ก็ไม่รู้ว่าแม่ยายกำลังทำอะไรอยู่ แต่ดูแล้ว หน้าตาของแม่ยายกำลังฟินและมีความสุข เขาเองก็ไม่อยากจะขัดจังหวะ แล้วก็รีบไปอาบน้ำ พอหลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จ เขาเองก็ยังเห็นแม่ยายอยู่ตรงนั้น อยู่ที่เดิม เขาจึงเดินเข้ามาใกล้ๆ จากด้านหลังของผู้เป็นแม่ยาย และโน้มหน้ามาที่ใบหูของผู้เป็นแม่ยาย แม่ทำอะไรอยู่หรอ ผมเห็นแม่ยืนมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่ก่อนที่ผมกำลังจะไปอาบน้ำ จนกระทั่งตอนนี้ผมอาบน้ำเสร็จแล้ว แม่เองก็ยังไม่ไปไหน ผู้เป็นแม่ยาย ได้ยินเสียงแบบนั้นถึงกับสะดุ้งตื่น ด้วยความที่ตกใจ อุ้ยทำไมไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงล่ะภพ มาแบบนี้แม่ก็ตกใจหมดละสิ เออ พอดีว่าแม่ เขาตะกุกตะกัก และพยายามแอบแตงกวาที่อยู่ในมือนั้น หลบซ่อนไป แต่มันก็ไม่พ้นสายตาของผู้เป็นลูกเขย เพราะเขาสังเกตเห็นตั้งแต่แรกแล้ว แม่ครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม ภพลูกเขยเป็นคนเปิดประเด็นพูดขึ้นมา เออ ผู้เป็นแม่ยาย เขินหน้าแดงและก้มหน้า รีบออกไปจากที่นั่นทันที อ๋อ พอดีว่าแม่หิว แม่ก็เลย อยากจะหาอะไรทานสักหน่อย แต่ในตู้เย็นมีแต่แตงกวา แม่ยืนคิดเมนูอยู่ตั้งนาน แต่ก็คิดไม่ออก ตอนนี้แม่เริ่มมีความรู้สึกว่าร้อนมาก แม่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ นี่คือคำแก้ตัวของผู้เป็นแม่ยาย และเธอก็รีบออกไปจากที่นี่ไป พอค่ำคืนที่สอง ภพเองก็นอนไม่หลับเหมือนเดิม เพราะเขาไม่คุ้นชิน ในการนอนคนเดียว และเขาเองก็ลุกมาลงมาอาบน้ำตามปกติ แล้วก็เห็นแม่ยาย นั่งมองแตงกวาคู่ใจของเธออยู่ที่เดิม เช่นเคย ซึ่งเธอเองก็ไม่เปิดไฟด้วย วันนี้ภพจึงรีบเข้าไปหาผู้เป็นแม่ยายทันที แม่ครับ แม่เป็นอะไรหรือเปล่า เวลานี้ทุกทีผมเห็นแม่อยู่แต่ในครัว และก็ดูแตงกวาของแม่ มันมีอะไรหรือเปล่าครับ ให้ผมช่วยไหม ภพผู้เป็นลูกเขยพูดขึ้นมา แม่ยายมีความรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงและไม่เป็นจังหวะ ที่จริงนั้น เธอเป็นคนที่เจนจัดในเรื่องนั้นมาก แต่ในเมื่อสามีของเธอไม่อยู่ จึงทำให้เธอมีอารมณ์เหงาและเปล่าเปลี่ยวหัวใจอยู่เหมือนกัน เธอเองก็เหงาเหมือนกัน นี่พอดีว่าแม่นอนไม่หลับ แม่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินดี แล้วนี่เธอลุกมาทำไมล่ะ สองคืนแล้วนะที่เธอลุกมาช่วงกลางดึก เขาเอ่ยถามผู้เป็นลูกเขย อ๋อ พอดีว่าผมนอนไม่หลับ ผมเองไม่คุ้นชินอยู่กับการนอนคนเดียวครับแม่ ผมเคยมีเมียผมนอนข้างๆ และตอนนี้เมียของผมไม่อยู่ ผมก็นอนไม่หลับเหมือนกันครับ จึงลุกมาอาบน้ำ เอาเหรอ งั้นก็นั่งพูดคุยกันก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าง่วงค่อยขึ้นไปนอน หลังจากนั้นผู้เป็นแม่ยายและลูกเขยก็นั่งคุยกัน แล้วนี่จะกินอะไรหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ เออ ดึกแล้วครับ ผมขอนมอุ่นๆกันแล้วกันนะครับ แม่ไม่ต้องเดินหรอกนะครับ เดี๋ยวผมไปทำเอง แล้วแม่ล่ะครับจะจะทานอะไร หรือว่าแม่จะกินข้าวหรือเปล่าครับ อืม แม่ว่าคงไม่หรอก แต่แม่ขอแตงกวากันแล้วกันนะ และน้ำพริกกะปิ แต่ข้าวไม่เอา นี่คือเคล็ดลับของผู้เป็นแม่ยายผมครับ เธอเป็นคนที่ชอบกินผักมาก จึงทำให้เธอสุขภาพและร่างกายดี หน้าตาของเธอก็ยังเปล่งปลั่งอมชมพู เนื้อสัตว์เธอไม่ค่อยเน้นทานสักเท่าไหร่ ดึกขนาดไหนเธอก็กินแค่ผัก ลวก แต่ของโปรดของเธอ ที่สุดนั่นก็คือแตงกวา เธอบอกว่า กินแตงกวานั้นจะทำให้ผิวพรรณดีและสุขภาพดี สงสัยมันจะเป็นจริงครับ เพราะแม่ยายของผมผิวยังดีอยู่เลย ในขณะที่ผมได้นั่งใกล้ชิดกับผู้เป็นแม่ยาย และผมเองก็ไม่เคยได้สัมผัสกันแบบนี้มาก่อน เพราะเราก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน จนกระทั่งตอนนี้สองคนเรามีเวลาอยู่ด้วยกันกันตามลำพัง จึงทำให้รู้ว่าในใจของแต่ละคนคิดยังไง แม่ยายของผมก็เหงา ส่วนผมเองก็เหงาเหมือนกัน เมื่อคนเหงาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ยิ่งแม่ยายสวยแบบนั้น ใครบ้างจะอดใจไหว แม่ครับ แม่เหงาหรือเปล่า ที่พ่อไม่อยู่ พบเองได้เอ่ยปากถามผู้เป็นแม่ยายโดยตรง โดยที่ไม่เขินอายแม้แต่สักนิด แม่ยายเองก็ไม่รู้ว่าภายในใจของลูกเขยนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ ถึงได้ถามเรื่องนี้ขึ้นมา มันก็เหงาบ้าง เป็นธรรมดาละ คนเราเคยมีชีวิตคู่ แต่ก็อย่างว่าแหละ ตอนที่เขามีชีวิต แม่กับพ่อก็ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ เราสองคนจบกันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ มันก็เลยไม่ค่อยเหงาสักเท่าไหร่น่ะ แม่ แม่รู้ตัวไหม ว่าแม่ยังสวยอยู่เลยนะครับ ผมมีโอกาสได้นั่งใกล้ชิดกับแม่แบบนี้ จึงทำให้ผมรู้ว่า ผิวของแม่สวยมาก และก็นุ่มลื่นด้วย และก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ลูกเขยพูดแบบนี้ ใจของผู้เป็นแม่ยาย ที่โสดมานาน ในช่วงเวลาที่เธอกำลังเหงา ทำให้หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ ตัวของเธอก็ร้อนวูบวาบ เธอก็ไม่รู้ว่าทำไม เมื่อได้ยินลูกเขยพูดแบบนั้น จึงทำให้เธอมีอาการขึ้นมา เธอพยายามพูดในใจและตั้งเตือนสติตัวเองว่า นี่ตั้งสติสิ นั่นพบลูกเขยของเธอนะ อย่าคิดอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้น ถ้าเกิดว่าทำอะไรที่มันเกินเลยไปมากกว่านี้ คนที่จะเสียใจที่สุดก็คือลูกสาวของเธอ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะหวั่นไหวจากคำพูดของลูกเขยก็ตาม แต่เธอก็พยายามตั้งสติ แต่นั่นลูกเขยก็ยังไม่วาย ที่จะหยอดคำหวาน ต่อผู้เป็นแม่ยายอีกเหมือนเคย จริงนะครับแม่ ยิ่งอยู่ใกล้ แม่ก็ยิ่งสวยมาก และดูไม่เหมือนคนที่อายุห้าสิบเลย ผมเห็นแม่ออกกำลังกายทุกวัน เวลาที่แม่ใส่ชุดออกกำลังกาย มันทำให้เห็นสัดส่วนทุกอย่าง ได้อย่างชัดเจน รูปร่างของแม่ยังกระชับ เหมือนกับสาวๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า เดินด้วยกันกับจูน ไม่มีใครคิดหรอกว่าเป็นพ่อลูก ว่าเป็นแม่ลูกกัน คงคิดว่าเป็นพี่กับน้องสาว นี่ เธอก็ปากหวานเกินไปนะ ปากหวานแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า ดูเหมือนรู้สึกว่าแม่ยายชอบใจมากในคำพูดของลูกเขย และดูเหมือนว่าใจของเขาก็เริ่มที่จะลืมไปเลยว่า ความสัมพันธ์ระหว่างชายที่อยู่ตรงหน้านั้น มันเป็นอะไรกันแน่ เธอจึงพยายามตั้งสติ และค่อยๆหาเรื่องถอยห่างออกไป ถ้าเขินว่าอยู่คุยกันต่อ มันคงจะมีอะไรที่ลึกซึ้งไปมากกว่านี้ เธอคงจะห้ามใจตัวเองไม่อยู่แน่ๆ เธอยิ่งเป็นคนที่แพ้ผู้ชายที่ปากหวานแบบนี้ เป็นคนที่แพ้คนที่เอาใจเก่ง นี่ พอดีว่าฉันง่วงแล้ว ฉันขอตัวไปอาบน้ำและขึ้นนอนก่อนนะ เธอรีบตัดบททันที เพื่อที่จะไม่ให้มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้น เพราะเธอเองก็ดูรู้เหมือนกันว่า สิ่งที่พบลูกเขยของเธอกำลังแสดงออกนั้น หมายถึงอะไร เมื่อลูกเขยของเขาเป็นผู้ชายและภรรยาไม่อยู่ มันก็เป็นเรื่องเหงาธรรมดา เธอเองอาจจะคิดลบไปหน่อย แต่มัน ก็สามารถเกิดขึ้นได้ เธอจึงพยายามป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมา เธอเองก็ไม่ค่อยอยู่ที่ในครัวอีกตามเคยในช่วงเวลาดึกๆ จนกระทั่งลูกสาวของเธอกลับมา เธอจึงได้ทำตัวตามปกติ และดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และหลังจากนั้นดูเหมือนว่า ในขณะที่อยู่ในสวน เมื่อมีเวลาอยู่ด้วยกันสองคน พบผู้เป็นลูกเขยนั้นมักจะหาเวลาใกล้ชิดและหาเวลามาพูดคุยกับผู้เป็นแม่ยายอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ภรรยาเขาไม่อยู่ และพยายามแตะเนื้อต้องตัว ผู้เป็นแม่ยายบ้างเล็กน้อย เธอเองก็มองออก ว่าลูกเขยนั้นกำลังจะสื่อถึงอะไร เธอจึงได้พูดตามตรงว่า นี่ภพ อย่าทำแบบนี้เลยนะ แม่รู้ว่าภพต้องการอะไร แต่ภพเองก็เป็นลูกเขยของแม่ เธอแต่งงานกับลูกสาวของฉัน ถ้าเกิดว่าเราสองคนปล่อยให้เรื่องมันเกิดขึ้น มันก็คงจะไม่ดีนะ คนที่จะเสียใจที่สุดนั่นก็คือลูกสาวของแม่ และตัวแม่เองก็จะเสียใจมาก ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่มันไม่ควรจะเกิด นั้นเราสองคนควรเว้นระยะห่างกันนะ แม่รู้ว่าเธอมีความรู้สึกดีๆในระหว่างที่ ภรรยาของเธอไม่อยู่ แม่เองก็เช่นกัน แม่มีความรู้สึกดีๆ ในเมื่อเรามีเวลาใกล้ชิด อยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้กันตามลำพัง จึงทำให้เรามีเวลาคิดทบทวน แต่นั่นแม่เองก็พยายามเตือนสติตัวเองอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าแม่จะชอบผู้ชายแบบภพก็ตาม เป็นคนที่พูดหวานเอาใจเก่ง แต่นั่นแม่ก็รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร ความสัมพันธ์ของเรานั้นเป็นลูกเขยกับแม่ยาย มันไม่สมควรที่จะมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเธอรักจูนลูกสาวของแม่จริงๆ เธอก็ควรหยุดนะ ครับแม่ ผมขอโทษนะครับที่ผมแสดงอาการแบบนั้นออกไป ด้วยความที่ผมเหงา เมื่อแม่ยายพูดแบบนั้น และดูเหมือนว่าภพผู้เป็นลูกเขยเองก็ตั้งสติและได้สติขึ้นมา และต่างคนก็ต่างขอโทษกัน ตั้งแต่ที่เปิดใจพูดคุยกัน เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีการเกิดขึ้นอีกเลย